งานกางเกงค่ะ เป็นงานกางเกงขายาวทรงกระบอกรุ่นนี้เลย โทนสีไม่เข้มและไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ ตัวนี้ดีไซน์สวยมากๆ ดีไซน์ทรงกระบอกต้นขาปลายขาไม่แคบเลยค่ะคุณลูกค้าน่ารักแบบนี้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นงานกระดุมหน้านะคะ มีซิปด้านหน้า มีกระเป๋านะคะ ใช้ใส่ของได้แบบนี้เลยน่ารักมากๆ ตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าเขาไม่ยืดนะ เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะ แต่ทรงสวยมากๆ ด้านข้างเป็นประมาณนี้นะคะ มีงานเส้นด้านข้างให้แบบนี้เลยทำให้ดูขาเพรียวมากยิ่งขึ้นคุณลูกค้าและด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานเอวสม็อคด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าด้านหลังใช้ใส่ของได้แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะจัดได้เลยนะสำหรับตัวนี้น่ารักมากๆโทนสีก็สวยไซส์ที่มีนะคะ มีไซส์ 33 ค่ะ เอวหน้าผ้า 33 ถึง 39 สะโพก 45 นะคะ ไซส์ 34 เอว 34 ถึง 40 สะโพก 46 นะคะ ไซส์ 36 ค่ะ เอว 36 ถึง 42 นะคะ สะโพก 48 ไซส์ 38 นะคะ เอว 38 ถึง 44 สะโพกอยู่ที่ 50 นิ้วเลย สวยมากสำหรับตัวนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 37.5 ถึง 39 นิ้วเลยค่ะคุณลูกค้า ไซส์ 40 หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาไวไปไวมากๆ เหลือไซส์ตามที่น้องแจ้งเลยนะคะ เหลือไซส์ 33 34 36 และ 38 ค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะ เก็บได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ผ้าสวยใส่สบายแน่นอน ใครสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ